เริ่มต้นด้วยการสังเกตว่าการควบคุมเนื้อหาบนโลกออนไลน์เป็นเรื่องที่เป็นอยู่และเป็นปัญหาที่ร้อนแรงในปัจจุบัน การเตรียมอุทธรณ์คำสั่งศาลอินเดียล่าสุดของแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย X เป็นตัวอย่างที่แสดงถึงความรุนแรงของการสูญเสียเสรีภาพในการแสดงออกในยุคที่เทคโนโลยีเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา แต่เมื่อพูดถึงการควบคุมเนื้อหาบนโลกออนไลน์มันไม่ใช่เรื่องง่าย แพลตฟอร์ม X ประกาศว่าจะยื่นอุทธรณ์คำสั่งศาลเพื่อปกป้องเสรีภาพในการแสดงออกที่นี้เป็นความพยายามที่เป็นทางการแรกของ X หลังจากการพิพากษาของศาลสูงแห่งรัฐกรณาฏกะที่ปัดตกคำร้องของบริษัทในการล้มเลิกกลไกการควบคุมเนื้อหาของรัฐบาลอินเดีย การเตรียมอุทธรณ์นี้มีความสำคัญมาก เพราะมันเป็นการต่อสู้สำหรับเสรีภาพในการแสดงออกและความเป็นตัวตนของคนในยุคที่เทคโนโลยีมีอิทธิพลมากขึ้น แต่ที่น่าสนใจคือการที่ระบบสหโยค เซอทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมีอำนาจสั่งลบเนื้อหาบนโลกออนไลน์ได้อย่างง่ายดายเพียงแค่การกล่าวหาเนื้อหานั้นว่าผิดกฎหมาย โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการยุติธรรม หรือการตรวจสอบจากศาล และนี่เป็นจุดที่เริ่มเกิดความคิดเห็นแตกต่าง และความคิดเห็นที่แตกต่างกันรัฐบาลอินเดียของนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีกล่าวว่า ระบบใหม่นี้จำเป็นต่อการจัดการเนื้อหาผิดกฎหมายที่แพร่หลายแต่ X มองว่ามันเป็นการเซ็นเซอร์ และการขัดแย้งกับเสรีภาพในการแสดงออก นายอีลอน มัสก์เจ้าของ X ซึ่งมีประวัติการถูกกล่าวหา และมีปัญหากับหน่วยงานรัฐ ในหลายประเทศ เรื่องการลบเนื้อหากล่าวว่า เราไม่สามารถยอมรับการควบคุมเสรีภาพในการแสดงออกได้ ความเชื่อนี้ทำให้เขามีความตั้งใจที่จะต่อสู้สำหรับเสรีภาพในการพูดของคนในยุคที่เทคโนโลยีเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต รัฐบาลโมดีได้เพิ่มความคิดเห็นเพิ่มเติมว่าการควบคุมอินเทอร์เน็ต เป็นสิ่งจำเป็นเพื่อความปลอดภัย และความเป็นสติในการใช้งานอินเทอร์เน็ต การเพิ่มจำนวนเจ้าหน้าที่ที่สามารถสั่งลบเนื้อหา และเปิดตัวเว็บไซต์เพื่อส่งคำสั่งตรงถึงบริษัทเทคโนโลยีเป็นส่วนหนึ่งของการจัดการเนื้อหาผิดกฎหมาย แต่ X และรัฐบาลมีความคิดเห็นแตกต่างกันอย่างชัดเจน การเตรียมอุทธรณ์คำสั่งนี้เป็นการต่อสู้สำหรับเสรีภาพในการแสดงออกและความเป็นตัวตนของคนในยุคที่เทคโนโลยีมีอิทธิพลมากขึ้น คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ คุณเห็นว่าการควบคุมเนื้อหาบนโลกออนไลน์เป็นเรื่องที่จำเป็นเพื่อความปลอดภัย หรือเป็นการขัดแย้งกับเสรีภาพในการแสดงออก มีความคิดเห็นอะไรก็เชิญแชร์ในการค้นหาคำตอบร่วมกัน